ครับผมอยู่ด้านใน บริเวณถ้ำแม่สาบนี่ก็คือ หินที่เหมือน ปลาวาฬหรือปลาโลมานะครับดูไกลๆนะทุกคนนะดูไกลๆดูไกลๆจะเหมือนเป็นปลาวาฬหรือปลาโลมานะครับโอ้โห สวยงามมาก นะครับแล้วก็ในถ้ำนี้เนี่ยหนึ่งห้องที่ มีหินงอกหินย้อย โห น่าจะเป็นค้างคาวนะทุกคน ใช่ด้วยใช่ด้วยดูดิโหบินมาเต็มเลยทุกคนโอ้โห ค้างคาว ค้างคาว เฮ้ย โห โอ้โห เขาออกมาต้อนรับเราทุกคน ตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปใน ประตูกาลเวลาประตูที่ถูกสร้างมาหลายล้านปี นี่คือประตูกาลเวลาถ้ำแม่สาบ ดูฮะ สวยมาก ถ้าคุณชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อ เอาละครับทุกคน ก็ออกมาจากบริเวณด้านในถ้ำแม่สาบ นะฮะด้านในที่ผนังถ้ำเป็นสีรุ้งเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป ด้านบน นะครับอีกหนึ่งถ้ำหนึ่งที่อยู่ในบริเวณเดียวกันกับถ้ำ แม่สาบนะครับข้างบนนี้ ชื่อว่าถ้ำอุโบสถฮะตามผมมาทุกคน คือจะเป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ผมต้องบอกเลยว่าสำคัญมากๆเพราะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็จะมีพระธุดงค์นะเวลาเขาธุดงค์มาเนี่ยเขาก็จะมาที่บริเวณถ้ำตรงนี้ครับ เพราะว่ามันจะมีปล่องรับแสงทุกคน จะมีปล่องรับแสงอยู่ข้างบน แล้วก็จะมีพระพุทธรูปนะครับเป็นพระศิวลี นะครับ ระวังหินนะ ข้างบนนี้ระวังหินด้วยมีป้ายบอก จุดถ่ายรูปเลยต้องบอกเลย จุดถ่ายรูปสำคัญของบริเวณนี้หนึ่งจุดเลย นะครับถ้าใครมาแล้วจะต้องมา ตรงนี้ ถ่ายรูป แล้วก็มองในจุดเดียวกับผมทุกคน จะเห็นมุมกว้างของถ้ำอุโบสถ นะครับเป็นอีกหนึ่งถ้ำที่ มีปล่องแสงถ้ากลางวันแดดแรงๆนะทุกคนนะแสงจะพุ่งเป็นแสงเป็นลำมาเลย สวย ใครเห็นผมหอบเนี่ย เป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับมันเหนื่อย ไป แต่ตากล้องผมเนี่ยไม่เหนื่อยเลย ไปได้ทุกที่ โอ้โห ทุกคน ดูดิ ดูดิทุกคน นั่นคือจุดรับแสงเลยอะ ปากปอง โห สวยอะ สวยมากทุกคน แล้วก็ บริเวณนี้ครับ เป็นอีกหนึ่งบริเวณที่เมื่อก่อนเนี่ยพระภิกษุสงฆ์เวลามาเนี่ย เขาก็จะ ใช้บริเวณตรงนี้นะ เป็นที่ทำวัดของสงฆ์สวดมนต์ นะครับเดี๋ยวผมพาทุกคนไหว้พระก่อน ก็ นี่คือความยิ่งใหญ่ ความอลังการของ ถ้ำอุโบสถ นี่ฮะ มี ลูกศรชี้ด้วยนะ ว่า ไป อุโบสถ ข้างใน พร้อมทุกคนลุย มีบันไดด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะถ้ำมืด มืดตึ๊บเลย ก็ยังคงมีให้เห็นในเรื่องของ สีรุ้งที่อยู่บน ผนังนะ เนี่ยฮะห้ามไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ประดิษฐานของ พระพุทธรูป ปางนาคปก ทุกคนเห็นไหมฮะมองไปที่บริเวณเศียรของพญานาค นะครับเศียรของพญานาคจะมี ค้างคาว เขาเรียกว่าค้างคาวรับแขกทุกคน ค้างคาวตัวนี้เนี่ยจะเกาะอยู่ที่ เศียรของพญานาค ด้านล่าง นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือ ค้างคาวนะ ก็บริเวณตรงนี้ครับยังมีให้เห็น ในเรื่องของตัวที่เป็น สีรุ้ง สีรุ้งนะทุกคน ยังมีให้เห็นสีรุ้งอยู่ ก็ถือว่า ยังชัดเจนอยู่นะฮะอันนี้ก็เป็นบริเวณที่ถ้าผมเดาๆนะถ้าผมเดาๆไปนะอันนี้ห้ามมุดลงไปนะทุกคนบริเวณนี้ห้ามมุดลงไป ห้ามมุดลงไปนะครับ ใครที่มา ก็ถ้าจะให้ผมเดานะ ทุกคนถ้าจะให้ผมเดานะครับบริเวณตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดที่ ถ้าเมื่อก่อนนะ ตามที่ผมได้ยินเขาเล่ามาเนี่ย พระธุดงค์เนี่ยนะครับเขาก็จะมานั่งวิปัสสนากรรมฐาน บริเวณ จุดบริเวณนี้ นะครับ ก็จะมีพระนาคปกแต่พระนาคปกเนี่ยเขาเพิ่งมาประดิษฐานนะแต่ก็นานแล้วแหละผมมาหลายปีก็ยังได้เห็นท่านอยู่นะครับ ก็บริเวณนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องโถงใหญ่ นะครับไปเดี๋ยวเราจะไปอีกหนึ่งถ้ำถ้ำที่3กัน นะครับเป็นถ้ำมรกตถ้ำนี้เนี่ยนะครับจะมีความเขียวของผนังถ้ำ ค่อนข้างสวยเลยตามผมมาครับทุกคน ไปลุยครับ ซึ่งเป็น ถ้ำที่มีชื่อว่า ถ้ำมรกต นะฮะถ้ำมรกตเนี่ยนะครับเป็นถ้ำที่มีอายุประมาณ 450 ล้านปีในอดีตนะครับเคยเป็นทะเลมาก่อน แล้วก็เวลาผ่านไปฮะเกิดการยกตัวของแผ่นเปลือกโลกจนเป็นโพรงขนาดใหญ่ ผนังถ้ำเนี่ยเป็นสีเขียวเกิดมาจาก แร่ มาลาไคต์นะครับซึ่งเป็นส่วนประกอบและบางส่วนเกิดจากสีของสาหร่ายนะครับที่อยู่ใต้ทะเลนั่นเอง นะครับก็เดี๋ยวข้างในจะมีอะไร ตามผมมาอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อครับ สวยมากทุกคน มองจากจุดนี้นะสวยมาก ถ้ำมรกตครับ มรกตเพราะว่ามีแร่แล้วก็มีตะไคร่โอ้โห วันนี้ผมมากับยูนิฟอร์มช่องนะ ช่องเที่ยวได้ไม่เบื่อมีเสื้อแล้วทุกคน ช่องเที่ยวได้ไม่เบื่อมีเสื้อแล้วนะครับ เสื้อเที่ยวได้ไม่เบื่อ โอ้ยมีช่องเนี่ยถ้าใครตัวเล็กๆนะ ลอดช่องนี้ได้ลอดช่อง อาจจะไปสิงคโปร์อ่ะลอดช่องสิงคโปร์ เอ้าตากล้องไปทางนั้นเหรอ เฮ้ย ตากล้องลอดช่องมาเป็นไง โอ้โหทุกคน นี่คือความมหัศจรรย์ครับ ของถ้ำมรกต โห มีปล่องเดินไปข้างบนด้วยนะ โหดูดิ บริเวณนี้ฮะ โห ก็จะมี ตรงนี้สวยนะทุกคนดูดิ ถ่ายรูปตรงนี้ก็สวยครับตรงนี้ก็ขึ้นมาบนถ้ำมรกตได้นะ มีหินงอกหินย้อยครับ โห โอ้ ก็มีเป็นห้องสลับกันไปนะทุกคนนะ ในถ้ำมรกต มีค้างคาวโหทุกคน ค้างคาวเพียบเลยอะ ค้างคาวเพียบเลย โห นี่เป็นไรอ่ะ เป็นหลุมเหรอ บนผนังข้างบน ผนังข้างบนอ่ะ ค้างคาวเต็มไปหมดเลยสิโห ตามผมมาครับ อันนี้ก็จะเป็น รูอะไรไม่รู้นะ ลึกลงไปข้างล่างอ่ะแต่ไม่กล้าลงอ่ะ อย่าลงเลยดีกว่า มาฮะ ทุกคนดูดิ สวยมาก แสงจากพระอาทิตย์ด้านนอก สอดส่องเข้ามาบริเวณนี้ สวยมากทุกคน โห มีทางขึ้นไปรับแสงข้างบนด้วยนะ
กินได้
โอ้ข้างบนนู้นน่ะเดี๋ยวผมพาทุกคนไปเอง โอ้ มาตากล้องตามมา โอ้ ตรงนี้มีแท่นด้วย แท่นที่ นั่งนะผมว่าน่าจะตรงนี้จะเป็นที่นั่งอ่ะ แล้วก็ มองออกไปจากจุดตรงที่ผมนั่งเนี่ยทุกคน สวยมากเลย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูทางเขาบอกว่า อะไรเนี่ย ทำถวายให้สามเณร วิเศษ เมื่อคราวจำพรรษา 2530โห ตรงเนี้ยเขาทำทางขึ้นไปเนี่ยปี30ทุกคน โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ลื่นมากลื่นมาก เพราะมันเป็นทราย แสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ย เขามา ธุดงค์กันทุกคน สามเณรพระภิกษุสงฆ์อะไรเขามา จำพรรษากัน เขาเลยสร้างไว้ โห ปากป่อง เฮ้ย โอ้ย ผจญภัยนิดนึงนะออกแนว adventure โอ้โห ถึงแล้ว ทุกคน โอ้ ออกไปทางนึงอะ โห อันนี้เราออกมาจากถ้ำมรกตทุกคน อ่ะ โหทุกคน เหนื่อยใช่เล่นนะ เมื่อกี้นี้ผม เข้าจากปากทาง นะครับ โอ้ยตากล้องเป็นไง แล้วก็มาออกทางนี้ ทางนี้ก็มีเหมือนจะทางไปอีกอะ เหมือนจะเป็นทางลงไปอีกอะ เหมือนจะมีทางลง อ๋อ ทุกคน ตรงนี้มีทางด้วยนะ พี่ก่อนนะ โอ้ทุกคน ก็เมื่อกี้เดินออกมาจากปากถ้ำด้านบนนะ แล้วก็เดินมาถึงทางเนี้ย ผมก็นึกว่า มันจะมี ทางลงไปอีก ไม่มีแล้วนะ แต่เหมือนจะเป็นหลุมหลบภัยหลุมซ่อนตัวอะไรก็ไม่รู้อะ แต่เรากลับทางเดิมดีกว่า ไป เดี๋ยวเราจะ ลงไปข้างล่างเนี่ยเหมือนมีคนมาทำอะไรไว้นะทุกคนนะมีคนเอาก้อนหิน มาก่อไว้เนี่ย มาก่อไว้ด้วย โอ้ย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปทางนี้ เป็นเส้นทางที่ ผมคิดว่าคนอื่นก็คงไม่มากันหรอก หรือถ้ามาก็คง เตรียมอะไรมาพร้อมกับเราอะ โหทุกคนดูดิ ชันนะ วันนี้อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อ พาทุกคนมาที่ถ้ำหลวงแม่สาบ นะครับถ้ำที่มี ห้องโถง อยู่3ห้องใหญ่ๆนั่นคือ ถ้ำสายรุ้งนะครับถ้ำสายรุ้งที่มี ลายเต็มไปด้วยสายรุ้งอยู่ในถ้ำนะครับ อีกถ้ำหนึ่งก็จะเป็นถ้ำอุโบสถ นะครับเป็นถ้ำที่อดีตแล้วเคยเป็นสถานที่ที่พระธุดงค์เคยไว้ใช้จำพรรษา นะครับแล้วก็เมื่อสักครู่นี้ ถ้ำ มรกต3ถ้ำใหญ่ๆทุกคน ถึงทางออกแล้วครับ หายเหนื่อย เส้นทาง ศึกษาธรรมชาติ ถ้ำหลวงแม่สาบ นะครับอันนี้เรา ออกมาละ นะครับออกมา ถึงบริเวณที่ เป็นจุดที่ อยู่ตรงนี้ นะครับใกล้ๆกับศูนย์พักนักท่องเที่ยวก็ใกล้ไปตากล้องมึงก็ใกล้ไป นะครับอ่ะ วันนี้ นะครับต้องบอกว่า กับการพาเที่ยวชมถ้ำหลวงแม่สาบนะครับถือว่า จบบริบูรณ์นะครับสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวถ้ำแม่สาบมากันได้ครับที่อำเภอสะเมิง นะครับ บ้านแม่สาบ นะครับขับรถตามทางมาได้เลย นะครับ ก็จะมีป้ายบอกอยู่ นะครับ วันนี้อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อ ไปก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง แล้วก็ Subscribe นะครับ ไปแล้ว คลิปนี้ ถ้ำหลวงแม่สาบ
เกือบลืมเนี่ยทุกคนยังมีอีกหนึ่งถ้ำครับที่พี่อ้นจะพลาดไปไม่ได้เลย แล้วก็อยู่บริเวณทางออกนั่นเองนะครับ นั่นก็คือ
เกือบลืมครับว่าเรายังขาดไปอีกหนึ่งถ้ำ นั่นก็คือถ้ำเพชร นะครับถ้ำเพชรเขาบอกว่าข้างในเนี่ยแวววาวมากนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกัน ถ้ำเพชรโอ้โหพลาดได้ยังไง โอ้ดูธรรมชาติแค่ไหน นะครับ มีแมลงมาลอกคราบด้วยทุกคน นี่ถ้ำเพชรนะครับ มีเขียนไว้พุทธบุตรนะครับคูหา พุทธบุตรคูหา ผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่งถ้ำแหละ ที่ในอดีตอะนะครับ พระธุดงค์เขามาสำรวจแล้วเขาก็ มาปรากฏมา อาศัยอยู่ในนี้นะ นี่ก็มี อะไรอะ อ๋อมีภาพเขียนฝาผนังเป็นรูปพระพุทธเจ้านะตรงเนี้ย แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรก็ไม่ทราบนะตรงเนี้ย โอ้โห มันเริ่มจะแคบนี่ไงถ้ำเพชรทุกคน ที่มาของถ้ำเพชรครับ ความแวววาวยิบยับ วิบวับวุบวับโอ้โห ถ้ำเพชรถ้ำเพชร มันต้องมุดเข้าไปอีกนะเนี่ย แต่เรามาแล้วเอามุดไปตากล้องมุดไปเลย ถ้ำเพชรถ้ำเพชรโอ้โหตัวก็ใหญ่ มากันเลยดิมากันแล้วดู โอ้โหถ้ำเพชร มันเป็นห้องแคบๆอ่ะทุกคน เขาบอกว่ามันเป็นที่อาศัยของเม่นด้วยนะ เป็นอาศัยที่อยู่ของเม่น เนี่ยดูความยิบยับดิ โอ้โหนี่เพชรจริงๆอ่ะ ทุกคนดูดิมันต้องไฟแล้วมันเป็นระยิบระยับเลยนะ ดูดิ ขาเห็นไหม โอ้ ก็มันตันแค่นี้นะทุกคนนะถ้ำเพชร มันตันแค่นี้เลยไม่มีละไปต่อไม่ได้ละระยิบระยับแค่ตรงเนี้ย นะครับก็อ่ะ ปิดคลิปจริงๆอย่าลืม นะครับปิดกันในถ้ำเลย กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องอ้นเที่ยวได้ไม่เบื่อด้วยเหนื่อยมากเลยดูดิโอ้โหเสื้อใหม่อ้นเที่ยวได้ไม่เบื่ออยากได้ทำไงเดี๋ยวบอก นะครับไปทุกคน